ให้คุณแนนพูดถึงเรื่องของ Spirit of Soil ค่ะ พลังของผืนแผ่นดินค่ะ คุณแนนในความนิยามของคุณแนนเป็นยังไงบ้างค่ะ
แนนมองว่าดินนะคะเป็นจุดกำเนิดของทุกอย่างเป็นจุดกำเนิดของพลังชีวิตทุกๆชีวิตนะคะดังนั้น ถ้าเราดูแลดินให้ดี ดินจะกลับมาดูแลเราทุกๆคนเป็นพลังที่ เล็กน้อยเป็นเม็ดเล็กๆเป็นสิ่งเล็กๆมารวมกันแต่เมื่อสิ่งเล็กๆมารวมกันอย่างเหนียวแน่นมันก็จะเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาล ค่ะ
ค่ะ เรื่องของ Spirit of Partnership เครือข่ายนะคะคุณแนนพอเราสร้างความแข็งแรงให้กับผืนดินของเราแล้ว ทีนี้เราจะขยายผลในเครือข่ายของเราค่ะ ร่วมเดินไปด้วยกันเนี่ยค่ะ
คือแนนเนี่ยเป็นคนต้องบอกกันว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของเครือข่ายอย่างมากเนื่องจากว่าเราเองอะค่ะที่โรงเรียนบ้านโป่งเกตเองเคยได้รับความช่วยเหลือจากเครือข่ายจากสิ่งเล็กๆที่เราทำกันนะคะว่าเราไปช่วยเอามือไปช่วยทำกิจกรรมเราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราเกิดวิกฤตขึ้นมาในชีวิตเครือข่ายจะหันกลับมาดูแลพวกเราอย่างมหาด้วยแค่เพียงเวลาแค่เสี้ยววิแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะความช่วยเหลือหลั่งไหลมามหาศาลนั่นคือเครือข่ายจากทั่วประเทศที่เข้ามาช่วยกันเป็นเพราะพลังเครือข่ายเราถึงข้ามวิกฤตมันได้แนนก็เลยมองว่าดังนั้นการที่เราจะสร้างเครือข่ายของเราอ่ะคือในเมื่อเราสิ่งที่เราทำอยู่มันดีเราก็ต้องบอกต่อแล้วก็ให้เขาได้รับรู้ในสิ่งที่เรารู้เหมือนกันให้เขาเห็นว่ามันเกิดประโยชน์สร้างความตระหนักในสิ่งเดียวกันเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นการขยายผลให้เขาได้ทำในสิ่งเดียวกับเราด้วย
ทีนี้เราจะทำยังไงให้ทุกวันเหมือนเป็นวันดินโลกล่ะคะคุณแนน
มัน จริงๆมันเริ่มจากตัวเราค่ะถ้าเราอะค่ะทำให้เด็กๆเห็นเราทำให้เขาดูแล้วเราก็ชวนเขาทำเราชวนเขาคิดชวนเขาทำชวนเขาสร้างสิ่งเหล่านั้นอะให้มันเกิดในใจเขาก่อนแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันสำคัญทุกๆวันทุกๆวันคือวันดินโลกทุกๆวันคือวันของพ่อทุกๆวันคือวันที่สร้างพลังให้กับกันและกัน ค่ะ